ฮ่า ตอนนี้อยู่กับช่อง Dan Inter Channel ตอนนี้คลิปแรก คลิปแรกวันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้าน หลังแรกของเรา ที่ไม่ได้อยู่เกือบเดือน อ่ะ เรามาเป็นยังไงเรามาดูกันเลย
นี่คือบ้านหลังแรกของเรานะคะทุกคน คือสภาพก็ไม่ใช่จะ นี่คือประตูบ้านก็จะไม่ได้สวยเหมือนบ้านหรูคนอื่น ก็ประตูก็จะได้ไม่ได้ล็อกไว้อ่ะเรามาเปิดกันเลย อัสสลามุอะลัยกุม นี่คือบ้านที่โล่ง คือไม่มีอะไรเลย โล่งมาก โล่งแบบ โล่งเข้าใจไหมมีแค่โต๊ะเรียน สมัยที่เราอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็มีโตโต้ของรอรอพยาบาลนะคะ นี่ก็ห้องนอนหลังแรก ก็จะมืดหน่อยนะคะ ตอนนี้คือนี่คือประตูประตูหน้าต่างนะนี่เราก็เปิดแล้ว ก็มาส่องกระจกหน่อยนิดนะคะนิดนึงอ่าอันนี้คือภารกิจของเราในวันนี้ก็คือทำความสะอาดบ้านนะ ผมยุ่งหน่อยเราก็สอรี่นะ อีดอเมื่อไรมันจะไปกำลังส่องกระจกความสวยอยู่อ่าเราไปกัน อันนี้ก็ห้องรับแขกนะ ก็จะได้ไม่ได้สวยหน่อย อันผนังคือน่ากลัวนะทุกคนบอกไว้ก่อน เอออันนี้คือห้องนอนหลังแรก มีหมอนหน้าไว้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายวิวของเรานะคะ ปกติเราชอบถ่ายวิวตรงนี้นะคะทุกคน เออ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆของเรานะคะทุกคน เออ อันนี้ก็แบบเออมาส่องกระจกก่อนนะครับทุกคน ส่องความสวยก่อนนะ คือ <laughs> ยุ่งมากเลยอ่ะอืมเมื่อไหร่มันจะไป <laughs> อ่ะเราไปดีกว่าอันนี้คือห้องนอนแรกของเรานะคะทุกคน คือก็โล่งน้ำมันจะมืดหน่อยนะคะ น่ากลัวอยู่ มันจะมืดหน่อยนะเอามาค่ะเราไปตัวกันเลยอ๋อนี่ก็ประตูหน้าต่างมีสองหน้าต่างนะเออภาษาไทยก็ไม่รู้ อันนี้ก็สมิงนะ <laughs> ภาษามาลายูอ๋อมีหมอนเน่าด้วย หมอนสุดที่รักของฉันอยู่ตรงนี้เอง อันนี้คือห้องนอนหลังที่สองของเรานะ ห้องนอนตัวเองเลยนะ อันนี้ก็แบบก็รกหน่อยนะ ทำความสะอาดเอามืดค่ะ มองไม่เห็น มองเห็นหรือเปล่าคะทุกคน มองเห็นเนาะ เยสมิงแห่งอะไรอะมองเห็นนะ เออ เออ อันนี้ก็ อืม ทุเรศทุเรศของเราเนาะ อืม เออ อันนี้คือห้องครัวนะ น่าจะกลัวหน่อยเราอยู่คนเดียวเว้ยเว้ยเอ้ยน่ากลัวจริง น่ากลัวมาก น่ากลัวแบบขนลุก อืม ทุกคน อืม มาส่องกระจกอีกแล้วนะ <laughs> ไปแล้ว เออ นะคะ ลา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  ไปส่องกระจกก่อนนะ คนสวยต้องส่องทุกวัน เออ ตอนนี้ก็เอาไม้กวาดแล้ว เออ เปิดแฟลชลืมปิดแฟลชปิดก่อน เออ ไม้กวาดอยู่ในมือ เออ มันจะจับทำไม มึงไปจับไม้กวาดก่อนสิ วันนี้ภารกิจ อันนี้ก็เริ่มทำความสะอาดบ้านเลยนะคะ อันนี้คือจุดกลางของบ้านเรา อันนี้ก็ห้องรับแขกของบ้านเรานั่นเอง หมดสลีปเนาะ ถ่ายจริงสองนาทีได้มาห้านาทีเออเลิศ เออ มีจิ้งจกด้วยนะคะทุกคนลืมบอกมีจิ้งจกด้วย เออ เลิศ มีจิ้งจกมันนอนค่ะตายแล้ว เออสมน้ำหน้าเนาะ เออ มาตี้ มาตี้ มาตี้แล้ว
Sorry นะวิดีโอสั้น เออ อันนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ
บ้านก็จะดูสว่างนิดนึง สว่างแบบตอนแรกตอนแรกของเรานะ จะมีมอสเออ ไม้กวาดหยุดทุลิทุลานะคะ เออ ไปที่เดิมอ้อขออภัยไม่สะดวกที่จะทำความสะอาดในครัวนะพอดีว่าเรากลัว เออ ห้องเราก็สะอาดแล้วนะตอนนี้ เออ ปิดประตูก่อน เออ ปิดประตูค่ะ ปิดประตู เออ ปิดประตูค่ะ ล็อกค่ะ ไม่มีกุญแจล็อกค่ะ เสียใจด้วยนะคะ เออ เออ มีหมอนเน่า หมอนเน่าจ๋าไม่ได้พาไปด้วยนะ เออ อันนี้คือรูปที่เราทำตอนเด็ก อืม ทุเรศทุลานค่ะ ทุเรศทุเล โอเคค่ะ
และใครที่ชอบคลิปคลิปนี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ให้กดติดตาม เพราะว่าคลิปแรกก็คือไม่มีผู้ติดตาม ผู้ติดตามสองคน และใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ และ Dan Inter Channel ขอตัวค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า